สวัสดีครับผม MILE NOIRNESS วันนี้มา Review Gashapon Berotha Magia Zetsumerise Key นะครับซึ่งเป็นเซ็ตสึเมะไรซ์คีย์ของเบชบอลจิไรโนเนตหากเล่นกับ EX เซ็ตสึเมะไรเซอร์เพื่อใช้แปลงร่างเป็น Berotha Magia นะครับโอเคเริ่มเลยนะครับผม นี่คือหน้าตากาชาปอง Berotha Magia Zetsumerise Key ไทเซ็ตสึเมสึนะครับในส่วนหน้าจะเป็นรูปของเจ้าตัวตั๊กแตนตำข้าวนะครับผม เปิดมาในจะเป็นรูปของโครงเหล็กตั๊กแตนตำข้าวนะครับผม สีใกล้เคียงคือเป็นสีเขียวกับสีดำนะครับผมด้านหน้าแบบนี้ลำโพงตรงนี้นะครับผมด้านข้างเล่นตรงนี้นะครับ ด้านหลังใช้ฐาน LR 4 2ด้วยกันนะครับผมด้านข้าง ด้านล่างด้านบนก็เล่นไม่ได้นะครับโอเคเราฟังเสียงดีกว่าครับผม
Zero One Driver.
ก็มีแค่นี้นะครับผม ครับก็จบคลิปแล้วครับสำหรับการ Review Gashapon Berotha Magia Zetsumerise Key นะครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับหากผิดพลาดเจ้าขออภัยด้วยนะครับผมไว้เจอกันต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ